สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดรุ่นใหญ่มาเองเรวดี ศรีท้าวจบหลักสูตรกอสเมื่อสามสิบปีก่อนงงใจทำไมโจมตีตำรวจจากประเด็นร้อนเกี่ยวกับการเลื่อนยศร้อยตำรวจเอกหญิงอย่างก้าวกระโดดและหลักสูตรกอส เพื่อเข้ารับราชการตำรวจล่าสุดเรวดี ศรีท้าวอดีตนักวิ่งทีมชาติไทยออกมาเคลื่อนไหวโพสต์แสดงความคิดเห็นเผยจบหลักสูตรกอสเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนงงและสงสัยทำไมถึงโจมตีตำรวจนักกีฬาทีมชาติหลายคนอบรมหลักสูตรนี้เพื่อติดยศสัญญาบัตรดิฉันอบรมกอสสิบเอ็ดค่ะถ้าใครเคยทราบพี่เคยเป็นตำรวจตอนพี่เรียนจบป.ตรีพี่ได้สมัครเข้าเป็นตำรวจร่วมกับนักกีฬาทีมชาติหลายคนพี่เป็นรุ่นแรกของนักกรีฑาทีมชาติที่เข้าตำรวจครั้งแรกยศพลตำรวจจากนั้นเข้าอบรมในหลักสูตรกอส แล้วแต่ว่าปีไหนจัดอบรมสามเดือนหรือหกเดือนรุ่นพี่มีนักกีฬายิงปืนนักฟุตบอลทีมชาติหลายคนหลักสูตรนี้มีมานานแล้วค่ะเอาง่ายๆสมัยพี่อบรมสองห้าสามสี่สามีพี่สองห้าสามห้าอบรมเสร็จก็ติดยศร้อยตำรวจตรีประมาณหกเดือนก็เลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจโทและเลื่อนขึ้นเป็นร้อยตำรวจเอกตามลำดับถ้าได้อยู่ในที่ที่มีตำแหน่งจึงไม่แปลกอะไรสำหรับพี่พี่แค่งงว่าทำไมมาโจมตีตำรวจเรื่องนี้คือพี่ขำค่ะเลื่อนจากร้อยตำรวจตรีเป็นร้อยตำรวจเอกถ้ามีตำแหน่งมันไม่ต้องรอนานถึงสิบปียี่สิบปีอย่างที่ออกมาพูดมาบอกกันเลยค่ะและหลักสูตรกอสก็มีไว้สำหรับอบรมตำรวจที่จบปริญญาตรีจากชั้นประทวนขึ้นเป็นสัญญาบัตรคนทั่วไปที่ไม่ได้จบโรงเรียนนายร้อยตำรวจค่ะพี่จึงขำมากกับน้องนักร้องคนหนึ่งติดยศจากร้อยตำรวจตรีร้อยตำรวจโทร้อยตำรวจเอกกลายเป็นประเด็นร้อนเพราะมีเงื่อนงำในหลักสูตรกอส นอกจากนี้เรวดี ศรีท้าวยังพูดถึงร้อยตำรวจเอกหญิงที่กำลังเป็นข่าวดังพร้อมเผยสงสารน้องผู้หญิงที่ติดยศผู้กองแล้วดีใจให้พ่อแม่ติดดาวขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ